Hello, welcome back to the class again. สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียน Teacher ขวัญนะคะ ต่อจากวิดีโอที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับร้านค้าชนิดต่างๆ ถัดมาในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการเรียกภาชนะของสิ่งของหรือสินค้าต่างๆอ่ะมาดูกันค่ะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ food containers นั่นก็คือภาชนะบรรจุภัณฑ์ของสินค้านะคะ เป็นยังไงคะ teacher อ่ามาดูกันนะคะ นักเรียนการเรียกสินค้า เขาจะนิยมเรียกตามภาชนะที่บรรจุสิ่งของ เช่น เอาอะไรดีเนี่ย อ่ะใกล้ๆตัวก็แล้วกันยาแก้ไอ อันนี้ลักษณะของภาชนะบรรจุเป็นอะไรคะ เป็นขวดเนาะ ขวดภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า bottle bottle ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูการเรียกโครงสร้างของคำศัพท์ต่างๆ เวลาจะเรียกสินค้าหนึ่งอย่างนะคะ สินค้าส่วนใหญ่ที่บรรจุลงในภาชนะนะคะนักเรียน จะเป็นคำนามที่มันนับไม่ได้ ก็คือสิ่งของที่นับไม่ได้อย่างเช่น ของเหลว เนี่ย เป็นน้ำ เป็นสิ่งที่มันเล็กมากๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่มีจำนวนเยอะมากๆ เช่นข้าวสารหนึ่งถุงประกอบไปด้วยหนึ่งข้าว หนึ่งหมื่น เม็ดแบบเนี้ย นักเรียนจะมานั่งนับเม็ดข้าวเมล็ดข้าวไหม ไม่เนาะ ดังนั้นเราก็จะนิยมตักลงไปในถุงหรือว่าชั่งเป็นกิโลข้าวเป็นกิโลใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะนักเรียนสินค้าที่มีจำนวนเยอะมากๆ หรือเล็กมากๆ ขนาดเล็กมาก หรือว่าเป็นของเหลวหรือเป็นอาหารหรือเป็นเครื่องดื่ม เรานิยมนำมาใส่ภาชนะบรรจุนะคะ ภาชนะบรรจุก็มีหลากหลายกันออกไป เช่น ขวด ถุง กระป๋อง อ่า เป็นซอง เป็นแพ็กเกจก็มีใช่ไหมคะ อ่า มาดูนะคะ การเรียกสินค้านะคะนักเรียน เวลาจะเรียกอะไรบอกไปเลยว่ามีกี่ชิ้น ให้ใส่ a นำหน้า a นั่นแปลว่าของหนึ่งชิ้นนะคะ หรือจะใส่ number ก็คือใส่จำนวนของสิ่งนั้นไปเลย เราก็ตามด้วย container ตามด้วยภาชนะ แล้วก็มีคำว่า of หรือ off นั่นเอง คำว่า off คั่นกลางระหว่างภาชนะและชื่อสินค้าเป็นแบบไหนคะ teacher มองภาพไม่ออก เช่นคำว่า โซดาหนึ่งกระป๋องนะคะ ให้นักเรียนนำจำนวนของสินค้านั้นก็คือหนึ่งใช่ไหมเอาจำนวนวางไว้หน้าสุดก็คือหนึ่งแล้วก็ตามด้วยกระป๋องก่อน แล้วโซดาไว้หลังสุด โครงสร้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ จำนวนสินค้า ภาชนะ of แล้วก็ตามด้วยชื่อสินค้า เช่น โซดาหนึ่งกระป๋อง a can of soda a can of soda โซดา หนึ่งกระป๋อง อ่า เวลาแปลก็แปลจากหลังกลับไปหน้านะคะ แปลจากหลังกลับไปหน้าแบบนี้นะ นี่ แปลจากโซดากลับไปหากระป๋องนะคะ นี่นักเรียนเห็นไหมคะ สีน้ำเงินนั่นก็คือจำนวน มีเพียงแค่หนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋องก็คือ a นะคะ ภาชนะนั่นก็คือคำว่า can can แปลว่ากระป๋อง แล้วก็ตามด้วยคำว่า of หรือ of ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราพูดถึงนั่นก็คือโซดา โซดาหนึ่งกระป๋องนะคะ teacher คะแล้วถ้าโซดาหลายกระป๋องล่ะ หนูก็เปลี่ยนจากคำว่า a ใส่เป็นจำนวนของกระป๋องเลยนะคะ เช่น two cans of soda โซดาสองกระป๋องนั่นเอง อ่ามาดูโครงสร้าง นักเรียนสามารถถ่ายรูปนะ โครงสร้างเดี๋ยวคุณครูขอ stop drop ไว้แค่ตรงหน้านี้ก่อนนะคะ a หรือจำนวน แล้วก็ตามด้วยภาชนะ เรียกว่ามันเป็นภาชนะแบบไหน เป็นถุง เป็นห่อ เป็นกระป๋อง เป็นขวด เป็นกล่อง หนูก็เรียกชื่อเรียกของคำศัพท์ไปนะคะ เนื่องจากคำว่ากระป๋อง ใช้คำว่า can ใช่ไหมคะ ดังนั้นภาชนะคำว่ากระป๋องเราก็ใส่คำว่า a can แล้วก็ตามด้วยคำว่า of แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์คำสุดท้าย คำศัพท์คำสุดท้ายก็คือชื่อสินค้า สินค้าที่ครูพูดถึงนั่นก็คือโซดาในรูปของกระป๋องก็เป็น a can of soda โซดาหนึ่งกระป๋องนั่นเอง อ่ะทีนี้มารู้จัก container คำว่า container นั่นก็คือภาชนะบรรจุ แบ่งออกเป็นหลากหลายชนิด อ่ะดูจากรูปคร่าวๆเนาะ หนูก็จะเห็นมีกระป๋อง มีกระปุกใช่ไหม มีกล่อง มีซอง มีถุงใช่ไหมคะ หรือเป็นกรวยใช่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นกระป๋องแบบที่เป็นฝาปิดเปิดแบบปลากระป๋องแบบซีลแบบเรียบร้อยเนาะ ภาชนะที่หนึ่งคำว่า bowl bowl ก็คืออ่างหรือถ้วย หรือถ้วยที่ใส่แกงใส่ขนมของนักเรียนนั่นเอง เช่น bowl of cornflakes ก็คือ cornflake หนึ่งถ้วยหรือ corn หรือถ้วย cornflake นั่นเอง ถัดมานะคะ package package คำว่า package นะคะ ก็คือห่อ อะไรที่อยู่ในห่อในซองเราจะเรียกว่า packet นะคะ ถัดมาคำว่า box box ก็คือกล่องนะคะ เช่น box of cereal box of cereal ก็คือซีเรียลเป็นกระป๋องนั่นเอง ถัดมาค่ะคำว่า piece คำนี้ piece piece แปลว่าอ่ะเป็นก้อนเป็นชิ้น ก็คือต้องโดนหั่นออกมาแล้ว นิยมใช้กับเค้ก เค้กหรือว่าขนมปัง แต่ขนมปังส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็นปอนด์นะ หรือเป็นก้อนใหญ่ๆ ดังนั้นคำว่า piece ค่อนข้างจะเป็นของที่หั่น จะคล้ายๆกับคำว่าสไลด์ เช่นหั่นบางๆ แต่สไลด์จะบางกว่า piece จะเป็นเหมือนเป็นต่อนน่ะ <laughs> จะเรียกไง เป็นต่อนก็คือเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะ piece ก็คือโดนหั่นลงมาจากชิ้นส่วนที่มันใหญ่มาก piece of cake ก็คือเค้กเป็นชิ้นนะคะ ถัดมาคำว่า loaf นี่มาถึงก้อนละ ลักษณะของ loaf ก็คือ loaf นั่นก็คือจะเป็นลักษณะของก้อน ก้อนเดียว ก้อนใหญ่เลย ก้อนแบบนี้นิยมใช้กับขนมปังเท่านั้นนะคะ loaf เช่น loaf of bread ก็คือขนมปังเป็นก้อนนั่นเอง นักเรียนสังเกตนะคะ ใส่ลักษณะของภาชนะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า of แล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อของสิ่งของสิ่งนั้นนะคะ ถัดมาค่ะคำว่า bar bar คำนี้ก็คือเป็นท่อน หักเป็นท่อน ซอยเป็นท่อน เป็นท่อนท่อนท่อน bar นิยมใช้กับช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตที่ขายเป็นท่อน จริงๆ ช็อกโกแลตน่ะจะเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็บรรจุมาในซอง ฉะนั้นเราอ่านว่า bar of chocolate bar of chocolate ก็คือช็อกโกแลตเป็นท่อนนั่นเอง รูปนี้จะเป็นถุง ถุงก็ตรงตัวเลย bag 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 ถุงนั่นเอง เช่นคำว่า bag of potatoes bags of potatoes ก็คืออ่ามันฝรั่งเป็นถุงคำศัพท์ถัดมานะคะ jar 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 ก็คือเป็นไห เป็นโถ หรือเป็นกระปุกนั่นเอง เช่น a jar of jam a jar of jam ก็คือแยมขนมปังที่เป็นกระปุกคำต่อมาค่ะ carton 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 นั้นจะเป็นกล่องนะคะ จะเป็นกล่องใหญ่ๆ ก็เช่น carton of milk carton of milk ก็คือ carton of milk ก็คือนมที่เป็นกล่องใหญ่ๆ นั่นเองคำนี้คำว่า can ที่นักเรียนเจอในครั้งแรกใช่ไหมคะ can can ก็คือกระป๋องนั่นเอง เช่นคำว่า can of cola can of cola ก็คือโค้กแบบกระป๋องนั่นเอง ต่อไป bottle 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 ก็จะเป็นอะไรที่เป็นขวดนะคะนักเรียน เช่น ตัวอย่างประโยควันนี้ก็คือ bottle of oil ก็คือน้ำมันเป็นขวดนั่นเอง คำศัพท์ถัดมานะคะคำว่า dozen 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 ก็คือโหลนั่นเอง โหลนะที่นี้ก็อ่าสิบสอง ฟองเนาะนิยมใช้กับไข่นะคะ เช่น dozen of egg dozen of egg ก็คือไข่เป็นโหล คำศัพท์สุดท้ายคำว่ากิโล อันนี้นักเรียนรู้จักดีนะคะกิโลก็คืออะไรที่เอามาชั่งเป็นกิโล น้ำหนักรวมก็จะนับตามหน่วยของตาชั่งใช่ไหมคะ ตาชั่งละกิโลละกี่บาทก็ว่าไปเนาะ ดังนั้นตัวอย่างอันนี้ขอยกตัวอย่างคำว่า kilo of apples kilo of apple ก็คือแอปเปิลเป็นกิโลนั่นเองอ่ะมาดูภาพรวม อ่าขอค้างไว้ก่อน ใครจะแคปรูปภาพหน้าจอนี้ไปดูเลยก็ได้ ตัวอย่างเช่น a bottle of milk a bottle of milk ก็คือนมหนึ่งขวด a glass of water a glass of water ก็คือน้ำหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ นี่ a jug of water หรือ a jar of water ก็ได้นะคะ อ่าต่อไปยกตัวอย่างคำนี้ a loaf of bread a loaf of bread ก็คือขนมปังเป็น loaf เป็นก้อนนั่นเอง แต่ถ้าขนมปังถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บางๆ เราจะเรียกว่า slice คำนี้ค่ะ a slice of bread a slice of bread ก็คือขนมปังเป็นส่วน อ่า เป็นแผ่นบางๆ ต่อไป a carton of milk a carton of milk ก็คือนมเป็นกล่องนะคะ หรือ a can of coke a can of coke ก็คือโค้กเป็นกระป๋องนะคะ เรียกภาชนะให้เหมาะสมกับสินค้านะคะจำอีกครั้งนะคะ ภาชนะอยู่ด้านหน้า ตามด้วยคำว่า of แล้วก็ตามด้วยสินค้า หรือคำศัพท์ที่เราพูดถึงจะไว้หลังสุดนะคะ ภาชนะ ภาชนะ of สินค้า ภาชนะ of สินค้า เรียงลำดับให้ถูกนะคะเด็กๆ อ่ามาถึงกิจกรรมที่ สอง หรือ activity B ที่ teacher สั่งใช่ไหมคะ เขาบอกว่า look match and write ในนี้มีคำศัพท์ที่เป็นทั้งภาชนะแล้วก็เป็นทั้งสินค้าอายกตัวอย่างเช่นคำว่า อืม นี่เจอแล้ว a kilo of a kilo of a kilo ก็แปลว่า กิโลกรัมของอะไรดี อะไรที่หน่วยเป็นกิโลกรัมคะ เห็นไหมคะ อ๋อ นี่ไงเจอคำว่า apples ใช่ไหมคะ หนูก็เอามาเขียนใหม่ว่า a kilos of apples นะคะ จับคู่คำศัพท์ก็คือเอาภาชนะรวมกับสินค้า หามันให้เจอแล้วก็ใส่ลงให้ตรงนะคะ โอเคไหม เรียกสินค้าให้ตรงตามภาชนะนะคะเด็กๆ วันนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้า โอเค Thank you for listening. See you again next time. Bye bye.